Yo what's up ยินดีต้อนรับสู่ World of Trollge และวันนี้เราจะมารีวิว Steampunk Troll โอเค มันก็จะเป็นตัวที่หาจากไอนาฬิกา ยืมเพื่อนนาฬิกาสีส้มเนาะที่มันจะ T3 ของอะนั่นแหละเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว skill แรกกันเลย ไปตรงนั้นนะ 2,000 years later เหตุผลที่ผมได้มาก็ง่ายๆครับ ผมมีเพื่อน เพื่อนผมมีเซิร์ฟวี <laughs> แล้วผมหาไปเรื่อยๆที่จริงมันมีมีมโถอัปเดตเข้ามาแล้วนะ วิธีแรกโคตรง่ายเลย หาจำเนี่ย mystery ครับ อันนี้ไม่ใช่คนที่สร้างเซิร์ฟวีนะ คืออันนั้นแหละช่างมัน เราจะมารีวิวกัน skill แรกจะเป็นการปาบูมแมลง ซึ่งถ้าเรากดรัวมันจะโคตรโกง แบบเนี้ย มันจะโกงมากอะแล้วถ้าโดนคนมันจะแบบสะท้อนกลับด้วยดูนะ อันนี้คือคนปกติ คือแบบลดเลือดลดรัวๆแต่ damage จะน้อย ต่อไปก็คือ อันนี้แหละ ปืน ยิงออกมา มันก็จะระเบิด ปืนในน้ำอ่ะยิงออกมาระเบิด มันจะมีเรายิงได้รัวๆนะ แต่มันจะมีขีดอยู่ข้างบน นี่นะ ขีดข้างบนเมื่อกี้ นี่ ต่อไปก็คือ เอาค้อนทุบแบบนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วน skill สุดท้ายโกงที่สุด เนี่ย สร้างป้อมปืน <laughs> Building Sentry ซึ่งเลือดมันก็จะลดเรื่อยๆนะทีละ10 10 10 ถ้ามีคนโจมตีมันก็จะลด โหดอยู่ ก็ผมถือว่ามันก็กากใช้ได้นะ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ Steampunk Troll ส่วนต่อไปผมจะมารีวิวมีมโทนะ ก็ตอนของผมหายหมดเนาะ ผมก็ฟาร์มของ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย